สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับ เวลา 18 นาฬิกานิดๆนะครับ วันนี้แอดมินมาช้าสักนิดหนึ่งเนื่องจากทยอย ขนของนะครับ เรียกว่าขนแบบเดินนะครับ เพราะมันไม่ไกลมากเนาะ แต่ว่าแดดร้อนอบอ้าวมาก ยังไม่เรียบร้อยดีครับ ทยอยเรื่อยๆ คนเดียว ส่วนคุณภรรยาเขาทำงานเราก็ทยอยขนไป ส่วนที่เหลือพวก ตู้อะไรที่มันใหญ่ๆ ก็ต้องรอให้พักพวกนะครับ วันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาช่วยกันวันหยุด ข่าวสารวันนี้นะครับ มีเรื่องที่จะต้องมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะ ผมขออนุญาตเน้นไปที่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และเก่านะครับ โดยเฉพาะบัตรเก่าเนี่ยผมมี เรื่องมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ ข้อมูลบางอย่างที่พยายามที่จะหาคำตอบ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่ง มีท่านผู้ชมพยายามให้ข้อมูลผมมานะครับ แต่ว่าพอผมทำด้วยตนเองเนี่ย มันยังไม่เกิดผลสำเร็จ นั่นก็คือการใช้ วงเงินใน e-money ของบัตรสวัสดิการเก่า นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้เงินใน e-money เนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะ เมื่อวันจันทร์ผมไปที่ธนาคารกรุงไทยมา เจ้าหน้าที่ฝากแนะนำมาด้วย พอดีผมเพิ่งนึกได้นะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาเน้นย้ำเรื่องของผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ ก็ให้ระวังว่าจะใช้สิทธิ์ไม่ทัน 1 เมษายนมี deadline อยู่นะครับ ถ้าท่านลงทะเบียนไม่ทันก็จะต้อง รอใช้สิทธิ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะล่าช้าออกไปแล้ววงเงินสวัสดิการก็จะได้ไม่ครบด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีย้อนหลังเงินรูดซื้อสินค้าให้ก็ตาม นะครับ รวมถึงปัญหาของการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะครับ วันนี้ผมมีท่านผู้ชมส่งสถานะ การลงทะเบียนค่าไฟมา เดี๋ยวจะ เอามารายงานแล้วก็มาแนะนำแล้วกันนะครับ เพิ่มเติม เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการ ก็คือไม่ได้ลงทะเบียนสวัสดิการนะครับ แล้วก็เรื่องของลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำค่าไฟ ผมก็เลยไม่มีตัวอย่างที่มันเป็น ผมทำเองนะครับ ก็เลยไม่ต้องพยายามเอาข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน อันดับแรกนะครับ ไปดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งข้อมูลออกมานะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ มีการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ย 11 ล้านคน นะครับ 11 ล้านคนเศษอ่ะ11 ล้านคนเศษ แล้วก็ 11,380,000 คนนะที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ที่ผ่านและยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์นะครับ ยอดอยู่ที่ 1,120,000 กว่าคนนะครับ กลุ่มนี้ก็ไปรอฟังประกาศผล 20 มิถุนายน 66 นะครับ นอกจากนั้นนะครับเมื่อท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ยยอดผู้ที่ผ่านตามที่กระทรวงการคลังแจ้งออกมาก็คือ 14,590,000 กว่าคน พอมันเป็นตัวเลข 14,590,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ ก็เลย ขาดไปเท่าไหร่ครับ14 ล้านลบ11 ล้านถ้าตัวเลขกลมๆเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ3 ล้านนะครับเหลือประมาณ3 ล้านนะครับที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับประมาณ 3-4 ล้านเนี่ยต้องรีบนิดหนึ่งนะครับต้องรีบนิดหนึ่งเพราะว่า ถ้าท่านจะใช้สิทธิ์ให้ทันวันที่1 เมษายนท่านผู้ชมจะต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 66 นี้นะครับซึ่งกระทรวงการคลังก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ชมแบบไม่มีวันหยุด non stop เลยนะครับก็คือ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.รวมถึงธนาคารในห้างสรรพสินค้านะครับก็เช็คให้ดีในห้างสรรพสินค้าก็จะเปิดช้านิดหนึ่งเปิดประมาณ 11 โมงนะครับถ้าเป็นสาขาข้างนอกห้างก็จะเปิดประมาณ 9 โมงนะครับแล้วก็จะปิดประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับนั่นคือการยืนยันตัวตนก็อย่าลืมนะครับ ไปดำเนินการด้วย ทีนี้ ปัญหาของการยืนยันตัวตนเนี่ยบางท่านบอกว่าผ่านแต่ว่า ยังไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้เนื่องจากเป็นกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันและตามตัวไม่เจอแล้วอายุต่ำกว่า60 ปี นะครับไม่ใช่กลุ่มเปราะบางอายุต่ำกว่า60 ปีก็เลยทำให้ยืนยันตัวตนไม่ได้ทีนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาดูเอกสาร2ฉบับนี้นะครับ เอกสาร2ฉบับนี้เมื่อปลายปีที่แล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับช่วงประมาณสัก เดือนพฤศจิกายน กลุ่มนี้แหละกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ได้เพราะว่าติดคู่สมรสนะครับตามตัวคู่สมรสไม่ได้เลิกรากันไปหลายสิบปีแล้วตามตัวกันไม่ได้เมื่อตามตัวคู่สมรสไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ เอกสารลงทะเบียนมันก็ไม่มีลายเซ็นของคู่สมรสมันก็ลงทะเบียนไม่ได้ กระทรวงการคลังก็เลยเสนอครม.นะครับและทางครม.ก็มีการ เคาะอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอก็คือหนังสือสองฉบับนี้ผมโชว์ให้ดูแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะจำได้ก็คือหนังสือประกอบการพิจารณา มี2แบบครับ มี2แบบ อ่ะผมเชื่อว่า เอกสาร2ตัวนี้ เมื่อปลายปีที่แล้วมีหมายเหตุ เกี่ยวกับการยืนยันตัวตน มีหมายเหตุและผมก็เชื่ออีกว่า เจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.บางสาขานะย้ำว่าบางสาขาหรือบางคนไม่รู้ พอไม่รู้ หลายท่านก็เลยยังยืนยันตัวตนไม่ได้เพราะคิดว่า ต้องรอใบหย่ารอใบมรณบัตรหรือรอเอกสารที่กระทรวงการคลังจะประกาศว่าจะใช้ใบอะไรแทนถ้าสมมุติแล้วมันตามตัวกันไม่เจอจริงๆอันดับแรกนะครับผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูหนังสือประกอบการพิจารณาแบบที่1นะครับแบบที่1ก่อน พี่วิทยาสวัสดีนะครับ หนังสือประกอบการพิจารณาแบบที่1กับแบบที่2ต่างกันยังไงแบบที่1เป็นของกลุ่มเปราะบาง นะครับกลุ่มเปราะบางหัวกระดาษจะบอกเลยว่าหนังสือประกอบการพิจารณาเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐกรณีผู้ลงทะเบียนเป็นผู้สูงอายุคือ60ปีขึ้นไป เป็นผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเพื่อดำเนินการหย่าตามกฎหมายได้ พอเราใช้เอกสารใบนี้นะครับแนบไปกับ แบบฟอร์มลงทะเบียน เราจะกลายเป็นคนที่ลงทะเบียนในสถานะคนโสดทันที นะครับคนโสดทันทีและในเอกสารเนี้ยนะครับนอกจากเราจะต้องติ๊กต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ ตรงกลางตรงนี้ท่านผู้ชมจำได้นะครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนแล้วก็จะมีพยาน2คนพยาน2คนนะครับทีนี้ยังไม่จบครับด้านล่าง นี่ด้านล่างนะครับด้านล่างท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระทรวงการคลังเนี่ยมีข้อกำหนดว่าจะต้องให้ เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับลงลายมือชื่อรับรองนะครับเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับทาง กระทรวงการคลังบอกว่า เจ้าหน้าที่ ที่ยืนยันข้อความอันเป็นเท็จมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับตามมาตรา 162 ซึ่งกำหนดให้ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้ให้ปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับ 1. รับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำขึ้นอย่างใด อย่างใดขึ้นนะครับหรือว่าการ อย่างใด ได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นเท็จ 2. รับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้งข้อความอันมิได้มีการแจ้งนะครับ 3. ละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจดหรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นว่านั้นหรือ 4. รับรองเป็นหลักฐานซึ่ง ข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7ปีและปรับไม่เกิน 14,000 บาทนะครับอันนี้เนี่ยเขาให้เจ้าหน้าที่ เซ็นรับรองด้วยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ใต้กรอบตรงนี้นะครับเนี่ยใต้กรอบตรงนี้นะครับจะมีคำอธิบายบอกว่า เจ้าหน้าที่ที่จะต้องเซ็นเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ของ สังกัดกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่นะครับเป็นผู้รับรอง แล้วก็อธิบายหมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอหรือผู้ที่นายอำเภอมอบหมายรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองและเทศบาลนครในพื้นที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตที่ผู้อำนวยการเขตมอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียน ท้องถิ่นเมืองพัทยานี่คือ เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยที่สามารถลงนามในหนังสือประกอบการพิจารณาของกลุ่มเปราะบางนี้ได้นะครับ แล้วก็บอกว่า จะต้องลงเฉพาะ กรณีของกลุ่มเปราะบางก็คือแบบฟอร์มแบบที่1นะครับ ตามนี้นะครับนี่คือแบบฟอร์มแบบที่1นะแบบฟอร์มแบบที่1ต่อไปครับ กลุ่มนี้เดี๋ยวต่อแอดมินพูดยังไม่หมด กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ กระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้ว่าเมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วและผ่านการพิจารณาคุณสมบัติแล้วเนี่ยไม่ต้องไปตามตัวคู่สมรสแล้วครับเพราะว่ามันมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนั้นแหละที่เราให้เขาเซ็นให้ ไม่ต้อง ก็คือสามารถเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้เลยเพราะเรามีหนังสือตัวนี้ นะครับซึ่งกระทรวงการคลังมีข้อกำหนดเอาไว้ทีนี้ อีกอันหนึ่งครับ เป็นหนังสือประกอบการพิจารณาแบบที่2ก็คือ แบบนี้ ทีนี้ไอ้แบบที่2เนี่ยเป็นของบุคคลทั่วไปหมายถึงว่าไม่ใช่ผู้พิการไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียง และอายุต่ำกว่า60ปี นะครับอายุต่ำกว่า60ปี จะสังเกตเห็นว่าหนังสือประกอบการพิจารณาแบบที่2นะครับแบบฟอร์มแบบที่2เนี่ยนะครับ มีแค่ลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนและพยาน2คน ไม่มีช่องหรือว่าไม่มีข้อกำหนดให้ เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยลงนามในหนังสือประกอบการพิจารณา และนั่น กระทรวงการคลังก็เลยมีข้อกำหนดต่อมาว่าคนกลุ่มนี้นะครับบุคคลทั่วไปอายุต่ำกว่า60และไม่ใช่ผู้พิการไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ถ้าท่านลงทะเบียนผ่านยื่นหนังสือประกอบการพิจารณาแนบแบบฟอร์มลงทะเบียนถ้าท่านผ่านท่านจะต้องแนบเอกสารสำคัญใบหย่าก็คือใบหย่าหรือใบมรณบัตรและหรือเอกสารอื่นใดที่กระทรวงการคลังกำหนดและไอ้คำว่าเอกสารอื่นใดที่กระทรวงการคลังกำหนดนี่แหละครับกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาเลยตอนนี้ ยังให้ใช้หนังสือใบหย่าหรือเอกสารที่เรียกว่าใบมรณบัตรถ้าเกิดคู่สมรสเสียชีวิตอยู่ นะครับนี่แหละครับคือคนกลุ่มนี้จะมีปัญหามากกว่าคนกลุ่มเปราะบางเพราะกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีลายเซ็นของเจ้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยรับรองไปแล้วตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเมื่อช่วงพฤศจิกาช่วงแก้ไขข้อมูลนะไม่ใช่แก้ไขข้อมูลต้องเป็นช่วงลงทะเบียน นะครับอ่ะผมเอาแบบฟอร์มเนี้ยมาเน้นย้ำเผื่อเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเจ้าหน้าที่คลังจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่กระทรวงธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ที่รับยืนยันตัวตนเนี่ยท่านจะได้มีข้อมูลว่า ไอเนี้ยกระทรวงการคลังออกข้อกำหนดมาตั้งแต่ช่วงลงทะเบียนเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับช่วงตุลานะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้รู้ด้วยว่าตอนลงทะเบียนเมื่อปีที่แล้วท่านใช้หนังสือประกอบการพิจารณาหรือเปล่าถ้าท่านไม่ได้อยู่ใน2กลุ่มนี้นะท่านไม่ได้อยู่ใน2กลุ่มนี้หมายถึงว่าท่านอาจจะเป็นคนที่จดทะเบียนสมรสเลิกลากันตามตัวไม่เจอแต่ตอนลงทะเบียนท่านไม่ได้ใช้เอกสารหนังสือประกอบการพิจารณา ท่านจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับก็จะเท่ากับว่าท่านไม่ได้สิทธิ์เลย นะท่านไม่ได้สิทธิ์เลยไอ้ที่บอกว่ายื่นเอกสารลูกไม่ครบยื่นเอกสารคู่สมรสไม่ครบนะมาทำขั้นตอนนี้ไม่ได้แล้วอุทธรณ์ไม่ได้แล้ว นะครับแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะแล้วก็ ใครที่ผ่านเกณฑ์ก็อย่าลืมนะครับรีบไปยืนยันตัวตนให้ทันวันที่ 26 มีนาคม 2566 นี้เพื่อที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ในรอบเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับเรียกว่าครบทุกสิทธิ์เลยไม่ว่าจะเป็นเงินรูดซื้อสินค้า300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับค่ารถค่าแก๊สนะครับค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทต่อคนต่อ3เดือนไอ้ค่าแก๊สเนี่ยจริงๆคือ80 บาทนะครับ80 บาทต่อคนต่อ3เดือนแต่ว่ากระทรวงพลังงานเสนอครม.เมื่อวันที่14 มีนาคมที่ผ่านมาเพิ่มอีก20 บาทก็เลยกลายเป็น100 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับก็เริ่มตั้งแต่1 เมษายนจนสิ้นสุด30 มิถุนายน66ก็คือใช้วันไหนก็ได้กับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการไม่ต้องลงทะเบียนนะครับค่าแก๊ส เงินเข้ามาในบัตรทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียน ส่วน ค่าโดยสารนะครับ750 บาทเมื่อวานนี้ผมแจ้งไปแล้วว่ากระทรวงการคลังได้ระบุเวลาในการใช้สิทธิ์ของวงเงินนะครับวงเงินรูดซื้อสินค้ากับวงเงินค่าแก๊สเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ตั้งแต่ ตี 5นะครับตี 5ไปจนถึง5ทุ่ม นะ5 นาฬิกาถึง5ทุ่มของทุกวัน นะครับถ้าเกินเวลานี้ก็คือใช้ไม่ได้หลัง5ทุ่มไปถึงตี 5อีกวันหนึ่งนะครับก็ยังใช้ไม่ได้ ส่วนรถโดยสารนะครับ750 บาทเนี่ยจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่งของวันที่1 เมษายนก็คือเข้าหลังเที่ยงคืนของ สมมติวันนี้วันที่31 มีนาใช่ไหมครับ31 มีนาแล้วก็ข้ามเที่ยงคืนไปเที่ยงคืนครึ่งเข้าเช้าวันที่1 เมษายนก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ ค่ารถได้ซึ่งค่ารถตอนนี้เนี่ยเมื่อวานกระทรวงการคลังบอกว่า ยังมี อีก4ชนิดที่ยังใช้ไม่ได้นะครับคือกระทรวงการคลังไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้หรอกกำลังหารือแล้วก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับ4ชนิดที่ใช้ได้แน่ๆคือขสมก.นะครับรถบขส.รถไฟฟ้า BTS MRT Airport และ Link รถไฟรางเนี่ยนะครับอันนี้ใช้ได้นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่1 เมษายน 66 ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไปนี้ใช้ได้นะครับส่วนอีก4ชนิดที่กระทรวงการคลังบอกว่ากำลัง เตรียมการนะครับเพื่อเตรียมประเภทระบบขนส่งเพิ่มขึ้นมาอีก4ชนิดก็คือ 1 รถเอกชนร่วมขสมก.รถเอกชนรถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษหรือ BRT นะครับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล2 รถเอกชนร่วมบขส.และรถเอกชน3อันเมื่อกี้ข้อ2นี่อาจจะหมายถึงรถตู้ด้วยนะครับ3 รถ2แถวรับจ้างและ4เรือโดยสารรับจ้างเรือโดยสารสาธารณะนะครับ4ประเภทนี้กระทรวงการคลังบอกว่ากำลังเตรียมการอยู่นะครับกำลังเตรียมการอยู่ อ่ะนั่นคือเรื่องของ การยืนยันตัวตนแล้วก็การใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายนนะครับเริ่มรอบบิลเดือนแรกไป ทีนี้ไปคุยกันถึงเรื่องของ ปัญหาในการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะครับคืออย่างที่ผมพูดในตอนต้นว่าผมไม่ได้เป็นคนลงทะเบียนสวัสดิการผมไม่มีบัตรแล้วก็ ไม่ได้เอาบิลค่าน้ำค่าไฟหรือว่าไม่มีตัวอย่างในการลงทะเบียนก็เลย ตอบท่านผู้ชมได้ไม่เคลียร์ 100% เวลาท่านผู้ชมถามผมมาไม่ว่าจะใน YouTube TikTok เพจ Facebook ผมก็จะต้องโทรไปถามการไฟฟ้าการประปาซึ่งข้อมูลมันก็จะเดิมๆก็คือระบบล่มระบบ error เว้นระยะวัน2วันแล้วลองใหม่เจ้าหน้าที่จะตอบแบบนี้ตลอด นะครับทีนี้ผมก็ได้สถานะมาจากท่านผู้ชมที่ส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับผมขออนุญาตยังไม่เอาภาพขึ้นให้ดูนะ ก็จะมีสถานะแรกคือสถานะลงทะเบียนสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะมีติ๊กเครื่องหมายถูกสีเขียวอันนี้ท่านผู้ชมสามารถ เว้นอีกสักวันหนึ่งอีกวันรุ่งขึ้นนะครับหรือวันถัดไปก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมแล้วก็ไปกดที่เมนูตรวจสอบสถานะนะครับใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไป ถ้าขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะครับเป็นตารางให้เลยว่าอาจจะมีพื้นที่บอกด้วยมีพื้นที่มีวันที่ที่ลงทะเบียนแล้วก็ช่องขวามือสุดก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียวบอกว่าได้รับสิทธิ์อันนั้นคือจบ ท่านก็รอรับสิทธิ์ในรอบบิลเดือนเมษายนได้เลยนะครับ ทีนี้มันมีอยู่3สถานะสำหรับคนที่ลงทะเบียนค่าไฟไม่สำเร็จนะครับอย่างเช่นท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับแล้วก็มีหมายเหตุบอกว่าเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านี้มีผู้รับสิทธิ์ไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมองได้2อย่างครับคืออาจจะมีคนเอาบิลค่าไฟไปลงอยู่บ้านเดียวกัน อาจจะได้รับสิทธิสวัสดิการหลายคนแล้วไม่ได้คุยกันบางคนอาจจะเอาไปลงทะเบียนแล้วอีกคนนึงมาลงทีหลังไม่รู้ หรือบางคนอาจจะไปทำงานต่างไม่รู้นะคือนี้ผมคือตั้งข้อสังเกต นะครับก็คือไม่ได้คุยกันว่าใครจะเป็นคนลงซึ่งมันได้1ครัวเรือน1สิทธิ์ หรืออีกอันหนึ่งก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบตามที่ผมได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่การไฟฟ้าการประปาเจ้าที่ก็ยังบอกว่าระบบมันยังมีปัญหาอยู่ นะครับอันนี้ก็แนะนำได้ตามเท่าที่ข้อมูลมีนะ กรณีที่2ครับไม่ผ่านบอกว่าท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วก็มีหมายเหตุอธิบายว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์กรมบัญชีกลางได้ในขณะนี้อันนี้ชัดเจนว่าเกี่ยวกับระบบรวนระบบหน่วงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เว้นระยะแล้วลองใหม่ ส่วนอันที่3เนี่ยนะครับ มีเหตุผลหลายอย่างนะครับก็คือ จะขึ้นมาเลยบอกว่าเลข ประจำตัวประชาชนนี้ไม่พบข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการ ถ้าท่านผู้ชมอ่านดีๆบางท่านบอกว่าขึ้นแบบนี้ทั้งที่ได้สิทธิสวัสดิการแล้วได้สิทธิ์คือตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านแล้ว นะครับแต่ทำไมขึ้นว่าเลขประจำตัวประชาชนนี้ไม่พบข้อมูลผู้ มีบัตรสวัสดิการ ผมก็หาสาเหตุได้อยู่3อย่างครับคือ1 ท่านไม่ผ่านสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับอันนี้ท่านไม่ผ่านจริงๆคือลงทะเบียนไม่สมบูรณ์บ้างละหรือไม่ได้ลงทะเบียนเมื่อปีที่แล้วบ้างละ นะครับ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ย ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟได้ตัวอย่างของค่าน้ำผมยังมีไม่เยอะนะอันนี้ที่พูดนี่คือของค่าไฟ 2ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนี่อาจจะเผลอเรอนะผมพยายามเน้นย้ำว่า ถ้าใครที่จะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติบัตรสวัสดิการใหม่เสียก่อนและ ท่านต้องยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วด้วยคือต้องขึ้น3เขียวครับ ท่านจะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟท่านต้องขึ้น3เขียวท่านจึงจะไปลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟได้ถ้าท่านแค่2เขียวลงไม่ได้ ส่วนอันที่3ครับเหมือนเดิมคือตามที่เจ้าที่แนะนำคืออะไรครับ <laughs> ระบบครับระบบรวนนะอันนี้แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับ ปัญหาการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับค่าไฟเนี่ย ถ้าท่านอยากจะได้รับสิทธิ์ในรอบบิลเดือนเมษานะรอบบิลเดือนเมษาค่าไฟเนี่ยท่านต้องลงให้ทันในวันและเวลาที่ผมจะแจ้งดังต่อไปนี้นะครับขออนุญาตเอาภาพขึ้นประกอบนะ ในส่วนของค่าไฟนะครับ การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับท่านจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จไม่เกิน8เมษายน2566นะครับเวลา 17 นาฬิกา ส่วนของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะครับหรือกทรลงทะเบียนได้ถึงไม่เกิน20เมษายน66เวลา 17 นาฬิกาส่วนน้ำประปาครับการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคอันนี้ลงทะเบียนได้ไม่เกินขออภัยครับต้องลงทะเบียนให้สำเร็จนะครับไม่เกิน25มีนา66นะครับเวลา 17 นาฬิกาเหมือนกันท่านจึงจะเริ่มได้รับสิทธิ์ในรอบบิลเดือนเมษายน66นะครับถ้าเลยวันและเวลาที่ผมแจ้งนะครับถ้าเลยวันและเวลาที่ผมแจ้งท่านผู้ชมก็รอในรอบบิลของเดือนต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นเดือนพฤษภามิถุนาก็ว่ากันไปนะครับนะต่อไปครับ เมื่อให้ดูบัตร ค่าน้ำค่าไฟบัตรเก่าแล้วนะครับก็ให้ดูบัตรเก่าด้วยนะครับ บัตรเก่าเนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิสวัสดิการในรอบบิลเดือนมีนาคมเป็นเดือนสุดท้ายนะครับเป็นเดือนสุดท้ายท่านจะต้องเอาบิลค่าไฟค่าน้ำนะครับไปชำระที่การไฟฟ้าการประปาเนี่ยไม่เกิน30เมษายน66นะครับถ้าเกินนี้ท่านก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ไปนะครับนี่สำหรับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับทีนี้ไปทิ้งท้ายของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าครับผมขออนุญาตพูด จากประสบการณ์ตรงวันนี้นะครับได้เอาบัตรสวัสดิการของคุณแม่ยายเนี่ยไปทดสอบดูมันมีเศษเงินเหลืออยู่ ประมาณ10กว่าบาทนะครับแล้วมันไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมสามารถเอาไปแจ้งร้านธงฟ้าแล้วบอกว่าให้ตัดเป็นเงินรูดซื้อสินค้าก็ได้นะครับแต่ว่า ไม่ได้ทำ นะครับไม่ได้ทำคืออยากจะลองหาวิธีดูเพราะมีท่านผู้ชมบอกว่ามันสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยได้ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมโอนด้วยวิธีไหนนะส่วนตัวผมก็ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยผมก็เลยใช้บัญชีธนาคารของคุณภรรยา ก็คือเขามีบัญชีกรุงไทยแต่เอาบัตรสวัสดิการของแม่ยายเนี่ยลองโอนดูไอ้14 บาทเนี่ย สรุปมันโอนไม่ได้นะโอนที่ตู้กรุงไทยโอนไม่ได้ลองโอนไปธนาคารอื่นก็โอนไม่ได้ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่แบบนี้ครับ คือให้ท่านผู้ชมรู้แบบนี้ก่อนบัตรสวัสดิการรัฐเดิมเนี่ยมันจะมีเงินอยู่ในส่วนของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่า e-money ในบัตรสวัสดิการเก่าซึ่งเงินตรงนี้มันสามารถเอาไปรูดซื้อสินค้าก็ได้กดเป็นเงินสดก็ได้ นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่เอาไปรูดซื้อสินค้าหรือเอาไปรูดซื้อสินค้าแล้วร้านธงฟ้าทำไม่เป็นก็มีหลายคนหลายร้านเหมือนกัน ผมก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่2หน่วยงานครับคือ1ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับ2ธนาคารกรุงไทยได้รับคำตอบมาแบบนี้ครับเอาที่ธนาคารกรุงไทยก่อน กรุงไทยผมโทรไปเจ้าที่บอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะว่า เป็นหน้าที่ของ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์อ่ะผมก็โทรไปศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 021092345 คำตอบที่ได้คือแบบนี้ครับ เงินใน e-money โอนออกไม่ได้ นะครับฟังให้ดีนะโอนออกไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นจะมีวิธีไหนถ้าเกิดไม่เอาไปรูดซื้อสินค้าจะมีวิธีไหน เจ้าที่แนะนำแบบนี้ครับว่าให้เติมเงินเข้าไป มันมีวิธีครับมันมีวิธีแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันผมมีเวลาไม่มากพอในช่วงนี้เพราะว่าย้ายห้องอย่างที่บอกนะครับเจ้าที่บอกว่าให้เติมเงินเข้าไปให้มันเต็ม100 บาทครับ แล้วค่อยไปกดเงินสดออกมา อันนี้คือเจ้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะ 021092345 แนะนำผมเมื่อวันนี้ผมก็โทรไปถาม มันก็แปลกดีเนาะให้เติมเข้าไปแล้วเติมให้มันเต็ม100แล้วค่อยกดออกมา อ่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีวิธีโอนเงินออกนะโอนเงิน e-money นะครับออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าแล้วไปเข้าบัญชีกรุงไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีข้อมูลนะคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอทีหนึ่งนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายข่าวปลอมจากกรมบัญชีกลางแจ้งข่าวปลอมมาก็คือมีการแชร์ในโลกออนไลน์แล้วก็มีท่านผู้ชมบางท่านนะมาคอมเมนต์ใต้คลิปช่องผมนี่แหละบอกว่า ผ่านสิทธิสวัสดิการใหม่แต่ว่าไม่ไปยืนยันตัวตนเพราะอะไรครับเพราะว่า กลัวว่าในอนาคตจะไปผ่อนรถไม่ได้จะไปซื้อรถยนต์ไม่ได้จะไปซื้อบ้านไม่ได้ผมก็บอกว่า ใครมีข้อกำหนดนี้นะครับฟังแล้วดูก็ตลกดีอ่านแล้วก็ตลกดี จนมาเมื่อวานนี้กรมบัญชีกลางเขาก็ออกมาเบรกเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวปลอม fake news นะครับเพราะว่ามีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่าคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะไปผ่อนบ้านซื้อบ้านไม่ได้จะไปซื้อรถไม่ได้จะมีเงินบัญชีเกินแสนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วเป็นการดิสเครดิตการทำงานของภาครัฐ ซึ่งตรงนี้ผมไม่โอเคนะครับแล้วก็ย้ำกับท่านผู้ชมว่าต่อให้ท่านผู้ชมมีบัตรสวัสดิการเก่าหรือท่านผู้ชมได้สิทธิสวัสดิการใหม่ในอนาคตถ้าท่านผู้ชมรวยถูกลอตเตอรี่หรือมีงานทำที่ดีขึ้นรายได้มากขึ้นขายของดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้นท่านผู้ชมจะมีเงินเก็บในบัญชีเป็นแสนๆเป็นล้านๆก็ได้ท่านผู้ชมจะไปซื้อบ้านหลังใหญ่ๆก็ได้จะไปซื้อรถคันละเป็นล้านก็ได้ ไม่มีข้อห้ามครับ เพียงแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าถ้าท่านผู้ชมมีเงินซื้อบ้านซื้อรถ มีเงินเก็บในธนาคารหลายๆแสนหลายๆล้านเนี่ยท่านผู้ชมก็จะถูกคัดกรองตัดสิทธิสวัสดิการแค่นั้นเอง ก็เอาสิทธิ์ของท่านเนี่ยไปให้คนที่เขาลำบากกว่าเรา เขาไม่ได้บอกว่าห้าม ไม่ใช่จู่ๆเอาสมมติผมได้สิทธิสวัสดิการใหม่สมมตินะผมได้สิทธิสวัสดิการใหม่แล้วอีกเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยผมโอ้โหงานผมดีมากเลยผมมีรายได้เข้ามาเดือนละหลายพันเดือนละหลายหมื่นเดือนละหลายแสนเข้ามาแล้วผมมีเงินในบัญชีรวมแล้วล้านหนึ่งแหละ ทำไมมันจะมีไม่ได้ล่ะก็เงินผมอ่ะผมทำงานสุจริตได้มา ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับใครจะมาห้ามล่ะแล้วกระทรวงการคลังจะมาเอาผิดอะไรเอาผิดไม่ได้ อย่างมากนะครับกระทรวงการคลังบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่จะมีการคัดกรองใหม่ทุกปี นะครับจะมีการคัดกรองใหม่ทุกปีหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าท่านผู้ชมได้สิทธิสวัสดิการใหม่ ปีนี้เนี่ยปี65ที่เรากำลังคัดกรองกำลังประกาศผลกำลังยืนยันตัวตนในช่วงต้นปี66เนี่ย ปีต่อไปสมมุติอาจจะเป็นช่วงปี67กระทรวงคลังครบรอบ1ปีก็จะมีการประมวลผลกันทีหนึ่งคัดกรองกันใหม่ทีหนึ่ง ใครที่คุณสมบัติเกินก็ตัดออกตัดออกตัดออกแล้วก็อาจจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ให้คนที่ เสียสิทธิ์หรือว่าลงทะเบียนไม่ทันในครั้งที่ผ่านมาได้โอกาสในการลงทะเบียนหรือคนที่ไม่ผ่านในรอบนี้คุณสมบัติในเรื่องของเงินฝากเอาเงินมันอาจจะหมดลงทะเบียนใหม่รอบหน้าเงินมันอาจจะเหลือไม่ถึงแสนก็อาจจะผ่านสิทธิ์สวัสดิการครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับ คุณพี่ปีแสงบอกว่ามีเงินอยู่ในบัตรเก่าต้องทำใหม่ หมายถึงอะไรครับ ผมสรุปให้พี่ปีแสงนี้แล้วกันเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะเดี๋ยวลองย้อนฟังดูนะครับเอาเป็นว่าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับเงินใน e-money นะถ้าท่านผู้ชมไม่กดไม่ได้เช่นมันเป็นเศษมันไม่ครบร้อยเนี่ยมันกดเป็นเงินสดไม่ได้ให้ท่านผู้ชมไปใช้สิทธิ์รูดซื้อสินค้ากับร้านธงฟ้าแล้วบอกทางร้านว่าให้หักเงินใน e-money ด้วยนะครับให้หักเงินใน e-money มาเป็นค่าสินค้าด้วยจะกี่บาทก็ตามอ่ะส่วนเกินเราก็จ่ายตังค์เพิ่มเติมไปนะครับนี่คือบัตรเก่านะสามารถใช้ได้จนถึง31มีนาคม2566เวลา 5 ทุ่มนะครับ อ่ะน่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับยาวเลยวันนี้27นาฬิกาไม่ใช่27เกือบ28นาทีขอบพระคุณ พี่วิทยาพี่ปีแสงนะครับที่มาทักทายทางเพจ Facebook แล้วก็เดี๋ยวอัปโหลดให้ทางช่อง YouTube ต่อไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Anews Time นะครับสวัสดีครับ ไม่ถึง100รูดซื้อสินค้าครับไปที่ร้านธงฟ้าแล้วบอกร้านธงฟ้าว่าให้หักเงินใน e-money ด้วยหักทั้งหมดเลยนะครับให้เขาคิดเป็นค่าสินค้าไปนะครับยังสามารถทำได้อยู่ส่วนเงินที่เหลือ ของราคาเกินที่อยู่ในบัตรก็เราก็ควักเงินสดเพิ่มเอง นะครับโอเคนะครับเคลียร์นะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ